สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงครับ ทาง SSK TV ออนไลน์หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ ครับท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวหนึ่งนะที่น่าสนใจ นะครับ เราได้ออกอากาศไปแล้วช่วงหนึ่ง แต่ว่า เรายังมีความ สนใจนะที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยผมเต่านินจาไม่ค่อยได้นำเสนอเรื่องราวข่าวของพี่น้องชาติพันธุ์ เรื่องของการสู้รบเรื่องของอะไรต่อมีอะไรหลายๆเรื่องเนี่ยนะฮะเพราะว่า เราเองข้อมูลไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะและเราก็ไม่อยากจะเดา นะครับแต่ก็เป็นกำลังใจและเป็นพลัง นะในการสนับสนุนให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่ เข้ามาอยู่ในประเทศไทยอย่างยาวนานนะเป็นไปตามระเบียบและที่กฎหมายกำหนด นะเกี่ยวกับเรื่องของการยกเลิกบัตรแรงงานเกี่ยวกับเรื่องของการทำบัตร 089 แล้วก็ต่างด้าวถาวรนะฮะ เราได้ประสานกับทางท่านสสสุธาประทีปณ ถลาง นะครับแล้วก็ทางทีมงานของท่านนะฮะแล้วก็ทางรัฐบาล โดยท่านสสสุธาเป็นผู้ประสานงานกับกระทรวงและก็รัฐบาลรวมทั้งนายกรัฐมนตรี พระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ให้ความเมตตา นะสั่งการลงมาให้เราดำเนินการนะครับในหลายๆเรื่องหลายๆประเด็น กระทรวงเองก็มีคำสั่งออกมานะช่วยเหลือดูแลพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะครับที่มาอยู่ในประเทศไทยและเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ดังนั้นเราจึงไม่ค่อยได้มีการนำเสนอเรื่องราวข่าวตรงนี้กันมากมายเท่าไหร่นักนะครับ แต่มาวันนี้เนี่ยนะฮะเรามีเรื่องราวข่าวข่าวหนึ่งนะฮะที่จะมานำเสนอเพราะว่า เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มีทั้งส่วนดีและก็ส่วนเสียนะฮะ เราจึงจะนำเรื่องนี้มาเสนอนะครับเนื่องจากว่า ทางผู้นำ กลุ่มชาติพันธุ์นะครับจะมีการประชุมร่วมกับทางผู้นำของ รัฐบาลทหารพม่านะพลเอกมินอ่องหล่าย ในเร็วๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวตรงนี้เป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองติดตามดูนะฮะว่า ความเป็นมาเป็นไปเป็นอย่างไรนะครับและผมจะวิเคราะห์ให้ฟังในช่วงท้ายของรายการนะครับ คือ ข่าวนี้นะฮะ หัวข้อข่าว บอกว่า เจ้ายอดศึกนะหรือว่าพลเอกเจ้ายอดศึกนะพบมินออนไลน์ผู้นำเมียนมานะเจรจาหารือนะ เกี่ยวกับเรื่องของสันติภาพการจัดตั้งสหพันธรัฐที่มีความเท่าเทียมกัน นะในการปกครองตนเองนะครับ โดยเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมานะพลเอกเจ้ายอดศึกประธานสภาเพื่อกอบกู้รัฐฉาน RCSS พร้อมคณะได้เดินทางจากสนามบินจังหวัดท่าขี้เหล็ก รัฐฉานสหภาพเมียนมา เพื่อเดินทางไปยังกรุงเนปิดอร์เมืองหลวงของเมียนมาตามคำเชิญของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ ประธานสภาบริหารแห่งรัฐนะ SAC ที่ต้องการให้ผู้นำกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์นะ EAO เข้าร่วมประชุมเพื่อการแก้ไขปัญหาทางการเมืองที่เกิดขึ้นขณะนี้ รวมทั้งหารือในการที่จะจัดตั้งสหพันธรัฐ ที่มีความเท่าเทียม และตัดสินใจได้ด้วยตนเองโดยมีประชาชนไทยใหญ่จำนวนมาก ให้การรับส่งที่สนามบินท่าขี้เหล็ก ท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยจากทหารเมียนมาสังกัดกองทัพภาคสามเหลี่ยมอย่างเข้มงวดนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าทางท่านพลเอก อาวุโสมินอองไลน์ ได้มีการเชิญนะ ท่านพลเอก เจ้ายอดศึกนะแห่งสภากอบกู้รัฐฉานหรือ RCSS แล้วก็เชื่อว่ายังมีอีกหลายกลุ่มนะที่ติดอาวุธที่จะไปร่วมประชุมในครั้งนี้ส่วนจะมีกลุ่มใดบ้างเนี่ยเรายังไม่ทราบ แต่ที่เราทราบมาคือกลุ่มของพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับ ส่วนไทยใหญ่เหนือนะ SSPP โดยเจ้าป่างฟ้าก็ยังไม่ทราบความเคลื่อนไหวนะครับว่าจะไปร่วมในการประชุมในครั้งนี้หรือไม่นะครับ สำหรับการประชุมในครั้งนี้เนี่ยนะฮะมองได้2ประเด็น ประเด็นที่1เลยก็คือว่า จากการที่มีการยึดอำนาจและมีการสู้รบนะของพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ ต่างๆเนี่ย นะครับ ก็ยืดเยื้อมานานนับปีแล้วล่ะนะครับก็ไม่สามารถที่จะให้เกิดความสงบสุขได้ เพราะว่าพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนี้ออกมาเรียกร้องในการที่จะขอปกครองตนเอง นะเช่นเดียวกับ การปกครองในเขตปกครอง4พื้นที่ของว้านะครับ ที่สามารถจะปกครองตนเองมีธุรกิจเป็นของตนเองมีเศรษฐกิจมีทหารมีโรงเรียนโรงพยาบาล นะการทำการค้านะเป็นของตนเองทั้งหมดนะครับการออกบัตรออกอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะเป็นของตนเอง แต่ก็มีการส่งส่วยนะเขาเรียกว่าส่งภาษีให้กับรัฐบาลกลาง นะมันก็คล้ายๆสหรัฐอเมริกาซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะถ้าเป็นไปได้ ดังนั้นการเดินทางไปของท่านพลเอกเจ้ายอดศึกในครั้งนี้เราก็ขออวยพรนะฮะขอให้เรื่องทั้งหมดนะที่เราเฝ้าติดตามดูมาโดยตลอด นะครับที่จะให้มีการปกครองแบบสหพันธรัฐนะแบ่งการปกครองกันเป็นกลุ่มๆนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไทยใหญ่กลุ่มกะเหรี่ยงกลุ่มมอญกลุ่มว้า กลุ่มปาหลองกลุ่มอาคานะกลุ่มคะชินกลุ่มปาหลองอะไรก็ว่าไปนี่นะฮะให้มีการแยกกันปกครองนะก็เชื่อเหลือเกินว่า ถ้ารัฐบาลมินอองไลน์สามารถทำอย่างนี้ได้ความสงบสุขจะเกิดขึ้นแต่ต้องไม่มีการหักหลังกันนะครับไม่มีการหักหลังกันแล้วก็ไม่มีการโจมตีจากรัฐบาลกลางหรือทหารของพม่าโดยตรง นะผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าทำได้ นะประเทศพม่าสงบสุขแน่นอนนะเศรษฐกิจของพม่าจะดี และที่สำคัญเนี่ยนะฮะทรัพยากรของแต่ละรัฐแต่ละสหพันธรัฐเนี่ยนะฮะก็มีมากมาย นะมันก็จะมาแข่งขันกันในเรื่องของการทำการค้าเรื่องของการพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองมันจะเป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวนะเป็นทั้งแหล่งการลงทุน นะอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายนะพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่หลบลี้หนีภัยสงคราม เข้ามาอยู่ในประเทศไทยก็จะได้กลับไปสู่บ้านเกิดเมืองนอนของตนเองนะครับกลับไปอยู่มาตุภูมิของตนเองอย่างมีความสุข และเราก็จะได้ทำมาค้าขายกันระหว่างประเทศไทยกับกลุ่มสหพันธรัฐรวมทั้ง ประเทศ ของพม่านะของรัฐบาลกลางพม่าด้วย นะครับนั่นคือสิ่งที่เราหวังแต่อีกสิ่งหนึ่งนะฮะ เราก็อดที่จะมองเสียไม่ได้ว่า จากการที่ทาง พลเอกอาวุโสมินอองไลน์เชิญกลุ่มต่างๆไปร่วมประชุมเนี่ยนะฮะจะเป็นภาพลวงหรือเปล่า เป็นการสร้างภาพขึ้นมาเพื่อที่จะหลอกเพื่อที่จะลวงให้คนเหล่านี้เข้าไปแล้วติดกับนะจะเหมือนในอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่านะเกี่ยวเรื่องของสัญญาปางหลง ไม่ใช่ว่าผู้นำแต่ละ ชาติพันธุ์ไปร่วมกันแล้วก็มีการล้อมยิงฆ่าทั้งหมดอะไรทำนองนี้หรือเปล่า นะซึ่งมันก็น่าห่วงนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งจะเป็นการ ดึงเวลา เพราะว่ามันเข้าช่วงฤดูฝนแน่นอนนะการสู้รบในพื้นที่เนี่ยนะทหารพม่าสู้กลุ่มชาติพันธุ์ไม่ได้ เพราะความเจนจัดและชำนาญพื้นที่น้อยกว่าเป็นอย่างมาก นะดังนั้นก็วางกลยุทธ์นะเอาผู้นำไปเจรจาและหยุดยิง นะทหารพม่าก็จะได้มีการปรับตัวมีการส่งสายสืบเข้าพื้นที่ นะพอสิ้นฤดูฝนก็รบกันต่ออย่างนั้นหรือเปล่า นะก็ต้องจับตามองนะฮะแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนำสันติภาพมาสู่ผมเชื่อเหลือเกินว่าจะมีความสุข นะครับทั้ง ในสหพันธรัฐต่างๆของในประเทศเมียนมาและก็กับประเทศไทยเราก็จะทำมาค้าขายกันนะฮะใครใคร ได้สินค้าอะไรก็สามารถแลกเปลี่ยนสินค้ากันได้นะที่ต่างฝ่ายต่างก็มีความต้องการ นะครับ นั่นคือสิ่งที่เราหวังนะฮะแต่เราก็เป็นห่วงนะฮะเพราะเกรงว่าจะเป็นกลลวงเหมือนกับปางหลงอีกหรือเปล่า นั่นแหละคือสิ่งที่เราเป็นห่วงนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทุกๆฝ่ายทุกๆกลุ่มก็ต้องจับตามอง และเราเองในฐานะที่เป็นสื่อคนหนึ่ง ที่ได้สัมผัสกับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์มาอย่างยาวนาน และก็เคยไปเป็นอาจารย์สอนนะให้กับพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับ เราก็เป็นห่วง เพราะเรารักในน้ำใจรักในคุณงามความดีที่ท่านมีนะฮะก็ขอฝากเรื่องนี้ช่วยกันพินิจพิจารณานะอย่าให้สายจนเกินแก้ แย่แล้วจะแก้ไม่ทัน ก็ต้องระมัดระวังด้วย เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาในอดีตนั้นเนี่ยนะมันเป็นบทเรียนราคาแพงที่เราไม่สามารถจะย้อนกลับไปเอาคืนได้ แต่ถ้าหากมันไม่เกิดนะในการดำเนินการแบบสัญญาปางหลง และมันเกิดไปในหนทางที่ดี เราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทุกชาติพันธุ์ จงประสบความสำเร็จในการที่จะได้ปกครองตนเองต่อไปในอนาคตอันไม่ไกลนี้ครับ